ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ทาง อามาโด ของเรานะครับก็จะมานะฮะเปรียบเทียบคอลลาเจนนะครับนั่นก็คือคอลลาเจนของ อามาโด คอลลาเจนเนี่ยนะครับกับยี่ห้ออื่นๆนะครับเนี่ยครับเราเทชงให้ดูเลยนะครับว่าใส่ลงไปแล้วเนี่ยอันไหนละลายเร็วนะจะสังเกตว่าของเรานี่ละลายเร็วมากนี่เอาช้อนคนนะครับเอาช้อนคนเลยนะฮะ เดี๋ยวเราคนทีละแก้วเนี่ยครับสังเกตแล้วของเราไม่มี ที่ลอยอยู่บนเหนือผิวน้ำนี่ไม่มีเลยนะครับส่วนอันที่2ที่ทีมงานเรากำลังใช้ช้อนคนอยู่นี่นะครับจะออกเป็นสีขาวขุ่นนะครับเดี๋ยวสังเกตอามาโดคอลลาเจนนะครับเดี๋ยวสีเขาจะค่อยๆใสนะครับเป็นเหมือนน้ำเปล่าเลยนะฮะอันนี้เป็นอันที่3นะครับอันนี้เขาจะแต่งสีแต่งกลิ่นนะครับให้รับประทานได้ง่ายแต่พวกนี้จะรับประทานแล้วก็จะทำให้อ้วนได้นะครับเพราะว่าเขาจะมีความหวานอยู่นะครับเพราะอามาโดของเราเนี่ยเป็นต้องบอกว่าเป็นเพียวคอลลาเจนนะครับไม่มีแต่งสีอะไร เพิ่มเติมเลยนะครับส่วนอันสุดท้ายก็จะเป็นสีส้มนะครับน่าจะเป็นกลิ่นส้มนะตัวนี้นี่เท่าที่สังเกตเห็นนี่นะครับยังโอ้คนแรงทีมงานเราคนแรงมากนะครับเพราะยังเป็นก้อนอยู่เลยนะครับนี่นะครับแล้วดูของอามาโดคอลลาเจนของเราครับโอ้โหยังใสอยู่เลยนะครับนี่ครับแล้วเราก็ยืนนิ่งๆครับปล่อยให้เวลาผ่านไปนะครับจะสังเกตได้เลยนะครับว่าตอนนี้เนี่ยอามาโดคอลลาเจนของเราเนี่ยใสแล้วนะครับใสปิ๊งเลยนะครับส่วนอันอื่นๆเนี่ยโดยเฉพาะอันที่2เนี่ยเป็นสีขาวขุ่นเลยนะครับส่วนอันอื่นๆอันที่3และอันที่4เนี่ยก็เป็นสีตามลำดับไปนี่คือการเปรียบเทียบที่ชัดเจนของอามาโดคอลลาเจนครับ